คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพินิจเศรษฐกิจการเมืองในช่วงคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับวันนี้กับผมนายกวินว่องไววุฒินิสิตคณะเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่1จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ และวันนี้ครับได้รับเกียรติเป็นอย่างมากนะฮะจากรองศาสตราจารย์ดร.มนัชยาอุรุยศมาพูดคุยกับเราครับในหัวข้อเรื่องความเสี่ยงเศรษฐกิจโลกในปี 2025 สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะคุยกันในเรื่องความเสี่ยงเศรษฐกิจโลกในปีนี้กันนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราได้เห็นความผันผวนทางเศรษฐกิจจากหลายปัจจัยเลยไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิด -19 ความตึงเครียดทางการค้า
อืม
ปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น PM 2.5 ที่เราเพิ่งเจอมานะฮะ
ค่ะ
และปัญหาหนี้สาธารณะซึ่งก็ล้วนส่งผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะในปี
ค่ะ
2025 นี้ครับแนวโน้มเศรษฐกิจของโลกจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีความเสี่ยงอะไรบ้างที่เราจะต้องจับตามองเป็นพิเศษอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ จริงๆก็คือจากหัวข้อที่เกริ่นมานะคะ คือความเสี่ยงมันเยอะมาก หลายเรื่องมาก เพราะฉะนั้นจะพยายามเหมือนกับมาคุยด้วยกันเร็วๆนะคะ ว่าในประมาณแบบ 20 กว่านาทีตรงนี้เนี่ย เราจะมาอัปเดตกันว่าในปี 2025 โลกจะเกิด โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ เขาก็มีการคาดการณ์ว่ามันมีโอกาสนะคะที่จะเกิด recession ในอีกประมาณใน 1 ปีข้างหน้าเนี่ย ซึ่ง ถามว่าในแต่ละประเทศหลักๆใหญ่ก็คืออเมริกา ยุโรป แล้วก็ประเทศจีน ส่วนภูมิภาคที่มีแนวโน้มว่าจะเกิด recession สูงสุดเนี่ยก็คือยุโรปนะคะ อยู่ที่ประมาณ 35% อเมริกาเนี่ยประมาณ 20% แล้วก็ของจีนประมาณ 15% นะคะ ทีนี้วันนี้จะขอเน้นกับทางด้านอเมริกาสักนิดนึง เพราะว่าทุกท่านก็คง
ครับผม
โอ้โห ตามข่าวหน้าข่าวแต่ละวันก็จะมีแต่ ทรัมป์ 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 และ ทรัมป์ นะคะ
จริงครับ
ค่ะ ทีนี้แต่ถ้ามองออกไปจากทรัมป์เนี่ยคือก่อนหน้าทรัมป์นิดนึงก็คือช่วงที่เป็นช่วงโควิดนะคะ มันเป็นช่วงที่อเมริกาเนี่ยมีอัตราการออมที่ค่อนข้างจะสูง โดยปกติแล้วอเมริกาเป็นประเทศที่ออมน้อย เวลาเราพูดถึงนึกถึงประเทศไหนที่มีอัตราการบริโภคสูง อเมริกาเนี่ยจะมาอันดับแรกนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่เงินออมเริ่มสูงขึ้นมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอพ้นช่วงนี้เข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ กลุ่มที่มีรายได้ต่ำในอเมริกาเขาจะเริ่มมีเงินออมที่ลดลงนะคะ แล้วก็ถ้าเรามามองในสภาพเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาถือว่าการเติบโตค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดมามองเวลาปกติแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะต้องมามองด้วยว่านโยบายทางด้านการเงินของอเมริกาเป็นอย่างไรบ้าง ทุกท่านอาจจะเพิ่งได้ตามข่าวไปเองว่าล่าสุดเลยเฟดนะคะก็เพิ่ง
อืม
ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเดิมอยู่ที่ 4.25 ถึง 4.5% ก็คือคงที่มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ถามว่า ทำไมเขาถึงยังไม่มีการปรับเปลี่ยนตรงนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ความไม่แน่นอนมันสูงมาก โดยเฉพาะล่าสุดเลยก็คือเรื่อง tariff ต่างๆที่ทรัมป์กำหนดไปใช่ไหมคะคือเราเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่า final impact ของ tariff เนี่ยมันจะประมาณไหน
ครับ
เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าการตอบโต้ retaliation ของแต่ละประเทศที่โดนเข้าไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วสิ่งที่ทรัมป์ขู่เอาไว้เนี่ยจะเป็นแค่ขู่หรือว่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะโอเคทีนี้ขอย้อนกลับมานิดนึงว่ามันจะเป็นปัญหายังไงทำไมอเมริกาถึงคาดว่าอาจจะโตน้อยลงเพราะว่าการที่
อืม ครับ
ครัวเรือนนะคะที่ยังมีความเปราะบาง ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เฟดยังไม่ได้ลดดอกเบี้ยลงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำหรือที่เรียกว่าครัวเรือนที่มีความเปราะบางเนี่ยเขาก็จะเผชิญปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้นได้ เพราะว่ารายได้เขาไม่ได้สูงเหมือนพวกกลุ่มรายได้ข้างบนนะคะเพราะฉะนั้นการที่เขาเงินฝากลดลงต่อเนื่อง เราจะไปหวังว่าการขยายตัวของการบริโภคจะเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นหลักๆแล้วส่วนใหญ่คนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการบริโภคมากก็คือกลุ่มที่มีรายได้น้อย
ครับ
นั้นเราถึงเห็นว่าบางทีหลาย ๆ ครั้งที่เราเห็นรัฐบาลพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยค่ะเขาก็คือพยายามกระตุ้นไปที่กลุ่มที่มีรายได้น้อย เพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายเต็มที่ แต่ถ้าเกิดเราไปให้ benefit กับคนที่มีรายได้เยอะเนี่ยเขาได้เงินมาเพิ่มเขาไม่กินนะคะเขาก็ออม
อื ม
การออมเนี่ยเหมือนกับเป็นการรั่วออกจากเศรษฐกิจ ก็คือมันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจมากมาย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามคนรากหญ้าจริงๆอันนี้ขอโยงกลับไปถึงประเทศไทยด้วยเลยว่าทำไมเราถึงไม่สามารถคาดได้ว่าประเทศไทยจะโตในอัตราที่สูงก็เพราะว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนประเทศไทยคือสูงมาก
ครับ อืมครับ
แล้วถ้าเกิดหนี้สูงเราจะไปหวังว่าเขาจะ spend มากมันก็ยากใช่ไหมคะนั้นตราบใดก็ตามปัญหาหนี้ครัวเรือนยังแก้ไม่ได้อะค่ะการที่จะหวังว่าเศรษฐกิจจะสามารถถูกกระตุ้นได้ทางด้านอุปสงค์เพิ่มอุปสงค์ในประเทศน่ะก็คงจะยากอยู่โอเคอันนี้ออกประเด็นไปถึงประเทศไทยนิดนึงนะคะกลับมาที่อเมริกาต่อ คือหลังจากที่คงดอกเบี้ยต่ำมาเป็นระยะเวลานานนะคะแล้วคือที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นว่าดอกเบี้ยเริ่มสูงขึ้นมันก็จะเกิดสิ่งที่ว่าภาระดอกเบี้ยก็จะเริ่มสูงขึ้นนั่นมันก็นำมาซึ่งการผิดชำระหนี้ที่สูงขึ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะทางที่อเมริกาเนี่ยหนี้ที่ผิดชำระสูงๆก็คืออยู่ในภาครถยนต์นะคะแล้วก็ credit card loan ซึ่งก็คือสะท้อนได้ว่าครัวเรือนเนี่ยมีความเปราะบางมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ดีมันก็ยังมีมุมมองในแง่ดีบ้างนะคะก็คือว่าตัวเลขการจ้างงานของอเมริกาก็ยังถือว่ามีความแข็งแกร่งอยู่คือถ้าหากเราเปรียบเทียบไปกับเมื่อกับช่วงก่อน
อืม
crisis นะคะการว่างงานช่วงนี้คือต่ำกว่านั้นนะคะก็คืออยู่ประมาณ
ครับ
4% นิดๆอะไรประมาณนี้ซึ่งเรียกว่าเป็นตัวเลขที่โอเคมากนะคะ แต่ว่าคือการเติบโตของการจ้างงานใหม่อ่ะก็เริ่มปรับตัวลงคือแต่ตอนช่วงก่อนหน้านี้มันคือปรับตัวสูงขึ้นแต่ตอนนี้เริ่มชะลอลงแล้วนะคะแต่เราก็อาจจะมองคิดว่าเอ๊ะแล้วเฟดเนี่ย จะทำการคงดอกเบี้ยระดับนี้ไปถึงเมื่อไหร่เราอาจก็จะมองว่าเป้าหมายของเฟดเนี่ยค่ะก็คือ
ครับ
อันนี้สรุปให้ทุกท่านเข้าใจตรงกันอีกรอบนะคะว่านโยบายการเงินของธนาคารกลางเขามีไว้เพื่อรักษาเสถียรภาพหลักๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างประเทศไทยเป้าหมายหลักก็คือรักษาเสถียรภาพทางด้านราคาก็คือไม่ให้เกิดเงินเฟ้อนั่นแหละนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันอย่างที่อเมริกาเขาจะมีเรียกว่ามันเป็นแบบ
ครับ
dual ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ควบคู่กันเลยนอกจากรักษาเสถียรภาพทางด้านราคาก็ยังรักษาเสถียรภาพทางด้านการจ้างงานด้วยก็คือให้เศรษฐกิจยังเติบโตอยู่แต่หลักๆแล้วก็คือตราบใดก็ตามที่เงินเฟ้อมันยังไม่ลงไปสู่เป้าหมายโดยทั่วไปเนี่ยเงินเฟ้อเขาจะคาดการไว้ที่เป็นเป้าหมายเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
2%
อื
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเงินเฟ้อมันอยู่ที่ประมาณ
ม
3% ซึ่งมันก็ยังสูงกว่าที่เป็นเป้าหมายเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่ายังไงธนาคารกลางก็คงจะไม่ได้แบบใช้นโยบายเรียกว่าการเงินแบบผ่อนคลายเหมือนในอดีตนะคะเพราะว่าเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมันกลับมาสูงอีกรอบนึงมันก็จะเอาลงยากแล้วถ้าเกิดธนาคารกลางเขาจะต้องแบบ
ครับ
เพิ่มอัตราเงินเฟ้อขึ้นแบบเร็วมากๆเลยอ่ะมันก็จะทำให้หลายๆกลุ่มที่ปรับตัวไม่ทันก็เลยเจ๊งกันไป
อืมยากเลย
ทุกท่านอาจจะพอจำได้ว่าเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มีแบงก์ Silicon Valley เนี่ยก็คือแบบโอ้เจ๊งไปเลยก็เพราะว่าปรับเขาเป็นการ mismatch กันระหว่าง supply กับ demand ของเป็นตอนนั้นทุกคนก็เป็นห่วงกันเหมือนกันนะคะว่ามันอาจจะเป็น domino effect หรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วก็คือมันเป็นแค่การจัดการของเฉพาะแบงก์เฉพาะที่นะคะแต่ยังไงก็ดี เราก็ยังประมาทไม่ได้นะคะว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อมันยังไม่ลงไปตามเป้าเราก็คงไม่ได้คาดคิดว่าเฟดเขาจะใช้นโยบายการเงินแบบขยายตัวมากๆอีกรอบแต่ก็ยังมีคำว่าแต่ว่าที่ผ่านมาตั้งแต่หลังช่วงที่เกิด subprime crisis ในอเมริกาค่ะแล้วก็เรื่อยมาก็คือตอนนั้นใช่ไหมคะย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเบน
อืม
เบอร์นันเก้ตอนนั้นเนี่ยที่เราเรียกว่า
ครับ
Q ตอนนั้น quantitative easing QE ใช่ไหมคะช่วงนั้นแต่พอหลังจากตรงนั้นเป็นต้นมาแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มใช้นโยบายตรงกันข้ามก็คือ
อ๋อครับ
quantitative tightening ก็คือใช้นโยบายการเงินแบบหดตัวอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปมองดูตัวเลขนะคะเราจะเห็นได้ว่า
ครับ
ธนาคารกลางอเมริกาเฟดเนี่ยค่ะเขาพยายามลดขนาดของ balance sheet ลงไปก็คือแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็ชะลอการลดลงไปนะคะก็คือเขาก็ยัง คือเหมือนกับว่าใช้ QT เนี่ยแหละ quantitative tightening เนี่ยแหละแต่ว่าเป็น tightening ที่แบบชะลอลงกว่าที่เขาตั้งใจเอาไว้ก็เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็เริ่มแบบแป๊กๆบ้างเล็กน้อยนะคะทีนี้ขอย้ายฝั่งมาดูทางด้านยุโรปบ้างถามว่ายุโรปซึ่งประเทศเศรษฐกิจหลักในยุโรปก็คือเยอรมนีกับฝรั่งเศสใช่ไหมคะเขาก็เผชิญปัญหาหลักๆของเขาก็มาจาก
อืม
หลายๆท่านอาจจะตามติดนะคะเพิ่งมีการเลือกตั้ง
ครับ อาใช่เพิ่งมีเลย
มาเลยนะคะถามว่าเยอรมันที่ถือว่าเป็นประเทศเศรษฐกิจหลักในยุโรปเนี่ยค่ะ เขากำลังเผชิญปัญหาอะไร ทุกท่านก็คงคุ้นเคยนะคะสารพัดยี่ห้อรถยนต์ ตอนนี้ เยอรมนีกำลังเผชิญภาวะถดถอยจาก manufacturing sector นะคะซึ่งนั่นตอนปัจจุบันเนี่ยมันเป็นช่วงขาลงของอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะในขณะที่ถ้าเรามองไปที่ฝรั่งเศสปัญหาหลักๆเขาจะเป็นปัญหาทางด้านการเมืองมากกว่าเพราะว่า
อืม
เขามีหลายพรรคการเมืองมากแล้วก็ตอนนี้อย่างแต่ก่อนเนี่ยมาครองเขาเคยเป็นแบบใช้เขาคือเป็นเสียงข้างมากแต่ปัจจุบันเนี่ยพรรคเขาก็ได้รับความนิยมลดลงนะคะเพราะฉะนั้นการต่อรองกันในรัฐสภาโอ้โหมันก็จะ
อืม
หนักหนาสาหัสมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่จะสามารถแบบฟันธงออกมาได้จะเป็นนโยบายอะไรเนี่ยมันก็จะขัดแข้งขัดขากันมากขึ้นใช่ไหมคะ
ดูเดือดหน่อย ใช่ โอ้ครับ
อันเนี้ยเรามองว่ามันเป็น gridlock นะคะแล้วมันก็คือทำให้มันเกิดความเสี่ยงในแง่มุมที่ว่าการเบิกจ่ายงบประมาณมันก็จะค่อนข้างยากขึ้นเพราะมันก็จะขัดกันไปขัดกันมานะคะ
อืม gridlock ก็คือเหมือนกับเป็นทางตันแบบว่าเป็นเหมือนเป็นปัญหาเนาะในช่วงนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้กระแสแบบ
ครับ
far right มันเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆก็คือเริ่มเป็นแนวทั้งที่อย่างในถ้าท่านมองในยุโรปเองนะคะ
ครับ ครับ
คืออย่างอเมริกาเนี่ยชัดเจนมากว่าพอทรัมป์มาทุกคนก็จะคือตอนนี้เราเริ่มเห็นกระแสนี้มันไม่ใช่แค่ที่อเมริกาที่ทรัมป์แต่มันเริ่มมาทั่วโลกแล้วมันก็จะเริ่มมีประเด็นว่าถ้าเกิดว่าพรรคฝ่ายขวาจัดเนี่ยได้เริ่มได้เสียงข้างมากเยอะๆแน่นอนสิ่งที่เขาไม่ชอบฝ่ายขวาจัดที่เขาแอนตี้มากๆก็คือพวกอพยพใช่ไหมคะเขาก็ถือว่ามาแย่งงาน
อืม ครับ อืม
มาทำให้เป็นภาระของเขาแต่มันก็เหมือนกับว่าหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็เหมือนกับมันก็ต้องมีจริยธรรมบางอย่างเนาะ
ใช่ อาใช่
ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
เห็นนโยบายล่าสุดนี้ก็แอบช็อกอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามันก็เหมือนปัจจุบันแทนที่เราจะแบบเป็น
ครับ
นะคนดีมากๆเราก็ต้องห่วงประเทศเรา
อืม อืมประเทศของเราด้วย
มากกว่าเหมือนที่ทรัมป์บอกว่า American First ใช่ไหมคะ America First ก็คือ
ครับ
ตอนเนี้ย ถ้าเกิดโยงกลับไปหลักๆเลยที่ทรัมป์ขึ้นภาษีกับแคนาดากับเม็กซิโกหลักๆแล้วก็คือเขาต้องการให้ทั้งแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยควบคุมการอพยพของคนเข้ามาในอเมริกานอกจากคนแล้วก็คือหลักๆเลยคือเฟนทานิล
อืม อ๋อ
ยาเสพติดนะคะ แล้วก็แลกกันกับว่าอ๋อนอกจากนั้นก็ยังมีอาวุธอีกพวกอาวุธข้ามแดนต่างๆนะคะเพราะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าเขาไม่ค่อยผู้อพยพเนี่ยแต่อาจจะมองว่ามันเป็นการหาเสียงของทรัมป์มากกว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าเรามองทางด้านเศรษฐกิจจริงๆผู้อพยพไม่ได้แปลว่าจะเป็นผลเสียกับประเทศเสมอไปเพราะว่าอะไรคะในทางเศรษฐศาสตร์แล้วเนาะ
อืมครับ อืม
production function ของเราก็คือขึ้นกับทุนแล้วก็แรงงานใช่ไหมคะการที่แรงงาน
ครับ
ไม่ต้องดูอื่นไกลดูประเทศไทยเรามองว่าแรงงานพม่าเข้ามาเนี่ยมันเป็นผลเสียกับประเทศหรือเปล่าแต่เราอย่าลืมว่าหลายๆงานก็คือคนไทยไม่ทำแล้วโดยเฉพาะอุตสาหกรรมประมงใช่ไหมคะเพราะว่ามันลำบากมากถ้าเราไม่มีแรงงานจากต่างชาติอพยพเข้ามาทำงานบางงานที่เราไม่ทำ
อืม ครับ
มันก็จะทำให้ถ้าเกิดจะจ้างคนไทยเองอาจจะต้องจ่ายค่าจ้างสูงมากเพราะว่าไม่งั้นให้ค่าจ้างต่ำเขาไม่ทำถ้าค่าจ้างที่สูงมากมันก็นำมาซึ่งเงินเฟ้อที่สูงมากถูกไหมคะนั้นก็เหมือนกันอย่างในอเมริกาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผู้อพยพที่เข้ามาจำนวนมากโดยผิดกฎหมายแต่เขาอยู่กันมาเป็นประมาณ
ครับ
20-30 ปี ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพวกอุตสาหกรรมเกษตรในอเมริกา
อืม
ซึ่งจ่ายค่าแรงต่ำมาก ส่วนใหญ่มาจากเม็กซิโกมาจากลาตินอเมริกาอะไรขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าทรัมป์โอ้เป้าหมายที่เขาโฆษณาไว้มากคือเขาจะแบบเอากลับออกไปให้หมดเลยประมาณนั้น
อืมครับ
แต่หนึ่งทางด้านปฏิบัติแล้วมันก็ยากมาก
ใช่ครับ
อยู่ดีๆเราจะไปโหไปค้นหาได้ไงว่าอันนี้อยู่บ้านไหนด้านไหนใช่ไหมมันคือใช้งบประมาณเยอะมาก
อืม
จำนวนบุคลากรข้าราชการเขาที่จะเอาคือทำตรงนี้มันก็ไม่พอ และอีกประเด็นที่ต่อมาก็คือว่าถ้าเกิดสมมติอาจทำได้ขึ้นมาจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรคะเงินเฟ้อก็ต้องมาถูกไหมคะเพราะว่าต้นทุนการผลิตก็จะแพงมากขึ้นใช่ใช่ค่ะ
ครับ เพิ่มขึ้น เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมนโยบายของทรัมป์ในครั้งนี้ถึงได้มีการขึ้นภาษีของประเทศที่แบบว่าเหมือนเป็นพันธมิตรกันมาด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือเอางี้ถ้าเกิดเรามองเป็น3กลุ่มหลักนะคะ
ครับ
จีนอ่ะจีน
อืม
แคนาดาเม็กซิโกอ่ะประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
อ่ะแล้วก็ที่เหลือเล่นเล่นกลุ่มอื่นเล่นยุโรปและเอ๊ะและไทยโดนเล่นไหม
เล่นหมดเลย
ไทยโดนเล่นไหม ตอนนี้ยังเราก็แค่หวังว่าไทยยังจะไม่โดนในล็อตแรกๆนะคะ
อา ครับ
แต่ถามว่าจะรอดไหม ไม่น่าจะรอด
<laughs> น่าจะโดนด้วย
<laughs> เพราะว่าคนนี้ทรัมป์กวาดเรียบนะคะเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่ต่างกันระหว่างทรัมป์
ครับ
0.1 กับทรัมป์ 0.2 เอ้ยขอโทษก็อ่ะเราก็เรียกกันว่า
2.0
เออใช่ใช่ 2.0 อ่ะก็เริ่มนั่นแล้วเพราะนั้นทรัมป์
ครับ ครับ
1.0 กับทรัมป์ 2.0 เนี่ยมันต่างกันนะคะ เพราะว่าโดยบริบทแล้วมันคือต่างกันเพราะว่าตอนช่วงทรัมป์ 1.0 เนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงที่จีนกำลังเติบโตอยู่ แล้วตอนนั้นทรัมป์ก็เน้นไปที่จีนที่เดียว
อืม
เพราะนั้นช่วงนั้นคนที่ได้ประโยชน์ก็คือประเทศไทยเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์
ครับ
แต่ประเทศที่ได้ประโยชน์เยอะสุดก็คือเวียดนาม อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าพอทรัมป์ไปเก็บ tariff กับจีนใช่ไหมคะเขาก็ย้ายฐานการผลิตมาเวียดนามมาไทยมาอะไรหลายๆ
ครับ อา
อย่าง ทีนี้ปัจจุบันเนี้ยมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว เพราะว่าพวกเราก็โดนเหมือนกันเหมือนกันแต่ถามว่าเราจะแบบโอ้โห
ครับ
มันจะหมดประโยชน์ไปเลยจริง ๆ หรือเปล่าก็ไม่นะคะ เพราะว่าการใช้ภาษีตรงนี้ tariff มันไม่ได้เป็น tariff ที่เท่ากันทั้งหมด
อืม
ก็คือแปลว่าถ้าเกิดบางประเทศโดน tariff สูงกว่าไอ้บางประเทศน้อยกว่าไอ้ประเทศที่ได้ tariff ต่ำกว่า เขาก็ยังได้ประโยชน์จากตรงนั้นใช่ไหมคะ เพราะทุกอย่างมันเป็น relative กัน
ครับ
เนาะก็แค่หวังว่าประเทศอย่างเราก็จะไม่โดนมาก จริงๆแล้วเวลาเขาตั้ง tariff เนี่ยค่ะเขาก็ดูระบุไปด้วยว่าเขามุ่งไปที่ sector เพราะนั้นมันก็ยังเป็นความโชคดีของประเทศไทยนะคะว่าสินค้าที่เราส่งออกไปอเมริกาเยอะเนี่ยมันอยู่ใน sector ที่เขาไม่ได้ที่มันไม่ค่อย sensitive มาก เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่ได้โดนอะไรรุนแรงมาก
อาครับ
เท่าอย่างแบบไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับผมทีนี้เนี่ย ในประเด็นแรกนี้น่าจะแบบครบถ้วนเลยครับทีนี้เรื่องของอย่างเช่นการก่อหนี้ภาครัฐนะครับอาจารย์อันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอเคเลย อันนี้ก็คือปัญหานอกจากก่อนหนี้ภาคครัวเรือนเนาะภาครัฐก็คือแรงมากนะคะ
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่หลังช่วงวิกฤตโควิดเป็นต้นมาเนี่ยธนาคารกลางประเทศหลักๆ เขาอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบมากขึ้นเยอะๆ ก็ quantitative easing เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ คือมันมีตัวเลขเลยว่าสินทรัพย์ของธนาคารกลางคือเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในช่วงโควิดนะคะแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยเริ่มลดลงมากแล้วแล้วก็คือเอาอย่างเฟดเองก็คือทำ QE สูงมากนะคะเพราะว่าเขาต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมากเลยเพื่อทำให้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะมันก็เลยส่งผลให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อตามมาอย่างที่เราเห็นว่าทำไมเขาถึงพยายามพุชอัตราดอกเบี้ยให้เพิ่มขึ้นก็คือเพื่อดึงเงินเฟ้อลงมานะคะก็ไม่ใช่แค่เฟดนะคะเพราะว่าธนาคารกลางยุโรปเองธนาคารญี่ปุ่นเองก็ทำ QE กันอยู่ทั่วหน้าเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ หนี้มันคือเนี่ยหนี้เพิ่มขึ้นทั่วโลกอะค่ะเพราะว่าในยุโรปเองหนี้ก็เป็นวิกฤตเหมือนกันส่วนอังกฤษเองหลังจากที่อังกฤษออกจากคือแบบหลังจาก Brexit ขึ้นมาเนี่ยหนี้ก็คือมีปัญหามากขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น หนี้สาธารณะต่อ GDP ของประเทศพัฒนาทั่วโลกเนี่ยคือเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
อืมครับ
ค่ะแต่อาจารย์ก็มีแต่นิดนึงว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นของประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเราดูค่าเฉลี่ยหนี้ทั่วโลกสัดส่วนหนี้ภาครัฐบาลต่อ GDP ทั่วโลกนี่สูงขึ้นแต่ถ้าเราดูค่ามัธยฐานมันไม่ได้สูงขึ้นแปลว่าอะไรคะแปลว่าประเทศมันก็ยังมีประเทศจำนวนมากที่ยังรักษาวินัยทางการคลังได้ดีอยู่นะคะแม้ว่ามีเนี่ยมันจะอัพแต่ว่าค่ามีเดียนน่ะมันยังโอเคมันไม่ได้เพิ่มกระฉูดแบบนั้นใช่ใช่ค่ะโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนานะคะสัดส่วนหนี้ต่อ
ครับ อืม ไม่ได้ขยับมากครับ
GDP ไม่ได้สูงมากเหมือนประเทศพัฒนาแล้ว
ได้เลยครับทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเราได้พูดในจริงๆเขาเรียกภาพรวมว่าเป็นความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์เนาะของด้านทรัมป์ไปแล้วครับทีนี้อยากรู้ว่ากับสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยอันนี้เป็นยังไงบ้างส่งผลยังไงบ้างฮะ
ค่ะ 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 ก็อย่างที่ทุกท่านตามข่าวกันนะคะว่าเซเลนสกี้ก็ไปเจอกับทรัมป์
ครับ อ่าใช่เพิ่งเห็นเลย
โอ้โห
ครับ
คือ <laughs> ไม่คือแบบโดยส่วนตัวก็เอ๊ะเขามีการคุยอะไรกันเบื้องหลังหรือเปล่าหรือว่าแบบมันคือเรื่องจริงเลยเหรอมันคือแบบคืออย่างนั้นคือคุยกันอย่างนั้นจริงๆเลยเหรอนะคะแต่ว่าสุดท้ายแน่นอนว่าเซเลนสกี้ก็คือยูเครนเล็กๆนะคะ
ครับ
ก็คือก็ต้อง
ต้อง
ทำตามทุกอย่างอเมริกาว่ายังไงก็คงต้องอย่างนั้นแล้วก็คือล่าสุดเลยที่อเมริกาถ้าเป็นแบบรัฐบาลอื่นที่ไม่ใช่รัฐบาลทรัมป์เนี่ยเขาก็คงไม่มาพูดเรื่องแบบยืดหมูยืดแมวกันแบบชัดเจนขนาดนั้นเนาะมันก็ต้องดูแบบประมาณว่าเราช่วยกันแต่ก็เบื้องแต่ว่าหลังเราก็อาจจะไปลงทุนให้แต่นี่ก็คือโอเคแลกกันแบบชัดเลยชัดเจนมากนะคะ
ตามนั้น ครับ <laughs> มีกัน อันนี้พูดชัดๆเลย
คือโดยตอนนี้ไพ่ที่อยู่ในมือก็คือว่ายูเครนอะไม่น่าจะมีอะไรสักอย่างแล้วก็ล่าสุดทุกท่านก็ตามใช่ไหมคะว่าก็เหมือนกับ
อืม
อเมริกาก็จะพยายามไปดีกับทางรัสเซีย
ครับรัสเซีย
เนาะก็เขาก็คงดีลูกคิดเรียบร้อยแล้วล่ะว่าแบบนี้แหละมันคงดีที่สุดแล้วแต่ว่าหลายคนก็คือมองว่าตอนที่ตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาใช่ไหมคะเขาก็พูดบอกว่าเขาจะทำให้สงครามทุกอย่างมันจบไปภายในแบบกี่วันแรกที่เขาเข้ามาแต่ตัวนี้ก็ผ่านมาประมาณเป็น
อืม ใช่
2 เดือนแล้วมันก็ยังไม่ได้จบง่ายๆมันก็คงไม่ได้ง่ายแบบที่เขาพูดนะเนาะแต่ว่าก็เห็นแนวโน้มเพราะว่าอย่างน้อยก็คือเหมือนกับทรัมป์ก็ให้คำมั่นกับทางรัสเซียไปว่ายังไงทรัมป์อเมริกาก็คือจะไม่โอเคกับการที่ยูเครนจะเข้านาโต้ประมาณนี้ก็คือรัสเซียก็คงสบายใจได้ประมาณเปาะนึงประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ อื ม อ๋อครับเราได้ทราบในด้านของทางเศรษฐศาสตร์ไปแล้วครับทีนี้อยากลองมาในมุมของสภาวะภูมิอากาศบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเมื่อไม่นานที่ผ่านมาอย่างเงี้ยอย่างประเทศไทยที่เจอเรื่องของปัญหา
ค่ะ
PM 2.5 อย่างเงี้ยครับอันนี้ส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจโลกยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะ จะมองว่าเราอาจจะมีทางด้านสองค่ายนะคะค่ายหนึ่งก็คือเราไม่เชื่อเรื่องโลกร้อน
ครับ
เราไม่เชื่อว่าการพฤติกรรมของเราจะทำให้มันจะเกิดอะไรได้เราอาจจะนึกถึงว่าในสมัยก่อนที่มันเกิดเข้าสู่ยุคน้ำแข็งอะไรเพราะอุกกาบาตชนโลกเลยอะไรเงี้ยมนุษย์คงไม่สามารถจะทำให้เกิดผลกระทบอะไรได้ขนาดนั้นแต่จริงๆก็คือมีงานวิจัยจำนวนมากแล้วนะคะว่า มันการที่อุณหภูมิเปลี่ยนไม่ว่าจะแบบเพิ่มขึ้นร้อนขึ้น 1.5 องศาหรือ 2 องศาเนี่ยมันมีงานวิจัยจำนวนมากที่พยายามคำนวณออกมานะคะว่า ต้นทุนทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการที่อุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่มันมีงานวิจัยของ
อืม
NBER นะคะที่ชี้ว่าหากอุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้นทุก 1 องศาเซลเซียส
ครับ
จะทำให้ GDP เกิด GDP loss ความสูญเสียทางด้าน GDP ถึง 12% ซึ่งเยอะมากนะคะ
อืม ส่งผลเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คือย้อนกลับไปปี 2023 ปี 2024 เนี่ยค่ะก็คือถือว่าเป็นปีที่อุณหภูมิโลกเนี่ยร้อนที่สุดแล้ว
ครับ
แล้วก็คือโดยเฉพาะอย่างฝั่งเอเชียบ้านเราเนี่ยก็คือเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะซึ่งก็คือเอลนีโญคืออะไรก็คือฝนตกโดยมันน้อยกว่าค่าเฉลี่ยแล้วก็เลยทำให้ฤดูร้อนก็คือยาวนานมากขึ้นนะคะแล้วก็มีคำนวณเช่นเดียวกันค่ะว่าต้นทุนทางสังคม social cost ของการที่เราปล่อยก๊าซเข้าปล่อยก๊าซสูงขึ้นมานะคะมัน1เมตริกตันเนี่ยต้นทุนทางด้านสังคมอยู่ที่ 1,056 US ดอลลาร์ นะคะแล้วก็แนวโน้มนี่คือเทรนด์มันก็คือขึ้นอย่างเดียวเลย
อืม
นะคะแล้วเราอาจจะเห็นได้ว่าเอาตัวอย่างที่ชัดเจนเมื่อไม่นานเท่าไหร่เราก็เห็นไฟไหม้ป่าที่แคลิฟอร์เนียใช่ไหมคะฮอลลีวูดนี่แบบโอ้
ครับ ใช่ อืม
ตอนแรกคนก็นึกว่านี่คือถ่ายหนังหรือเปล่าแต่มันคือเรื่องจริงนะคะก็คือทางผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเขาออกมาพูดเลยว่าตอนนี้เราไม่มีแล้วฤดูไฟป่า
ครับ
แต่สิ่งที่เรามีก็คือมันกลายเป็นเรื่องของไฟป่าทั้งปี
โอ้
เพราะฉะนั้นความเสียหายโดยเฉพาะอุตสาหกรรมบันเทิงตรงนั้นนี่นะคะเขาก็เสียหายไปประมาณเป็นแบบ
ครับ
50,000 ล้าน US ดอลลาร์เลยนะคะ
อืม
นั้นเราจะเห็นได้ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมกับปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยค่ะ มันแยกกันไม่
มันต่อกันจริงๆเนาะ
ใช
ครับบางค่นอาจจะบอกว่าเออเรื่องของสภาพแวดล้อมกับเรื่องเศรษฐกิจนี่คนละเรื่องกันเลยแต่จริงๆมีความเชื่อมต่อกันมากกว่าที่คิด
ค่ะ เราก็ไม่ใช่จะเป็นประเภทแบบโหนักอนุรักษ์โลกสวยแล้วแบบโอ๊ยเราก็แบบ
อืม
concentrate ใช่ไหมสิ่งแวดล้อมกับเศรษฐกิจอย่างกันไม่ใช่เลยนะคะคือเศรษฐกิจมันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมจริงๆนะคะหรือแม้กระทั่งที่เราขึ้นมาที่คุยกันตอนต้นนะคะ PM 2.5
อืม ครับ ใช่
อันนี้ก็ทำลายเศรษฐกิจเหมือนกัน อย่างเขาบอกว่าประชากรโลกนะคะกว่า 80% เนี่ยได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยตรงจากฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ความมูลค่าความเสียหายเขาตีออกมาประมาณ 8.1 ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ
อืม
6.1% ของ GDP โลกจาก PM 2.5 นะคะ เพราะนั้นปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยเราโยงกลับมาอีกอย่างประเทศไทย เราก็พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
PM สูงเราก็ตรงนี้เศรษฐกิจตรงนี้ก็ถูกกระทบไป
อืม
หรือการชะลอตัวต่างๆจากเศรษฐกิจกิจกรรมเศรษฐกิจต่างๆอยู่ทางกลางแจ้งนี่ค่ะโครงสร้างการก่อสร้างต่างๆก็สูงขึ้นโดยเฉพาะประเด็นทางด้านเศรษฐศาสตร์เวลาเราพูดอะไรต้นทุนอ่ะมันก็จะเป็นเราจะใช้คำว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสถูกไหมคะ
ครับ
นั้นต้นทุนค่าเสียโอกาสจาก PM 2.5 ต้นทุนค่าเสียโอกาสคืออะไรก็คือต้นทุนค่าเสียโอกาสจากทางด้านสุขภาพสุขภาพไม่ดีนอกจากจะเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านรักษาแล้วก็ยังสูญเสียแรงงาน
ครับ
เพราะนั้น productivity ผลิตภาพต่างๆก็คือ
อ่าโอเคครับทีนี้เราได้มองเห็นภาพรวมเป็นภาพใหญ่แล้วในด้านของประเทศไทยนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ <laughs> เราก็เผชิญความเสี่ยงต่อเนื่องนะคะโดยถ้าเราแยกเป็น2ประเด็นคร่าวๆก็คือทางด้านอุปทานกับทางด้านอุปสงค์
ครับ ครับ
อุปทานคืออะไรก็คือเราพยายามเราอาจจะได้ยินตลอดเวลาว่าจะมีทางด้านผู้ส่งออกเนี่ยหลายๆครั้งเราจะเห็นการพยายามกดดันไม่ใช่ว่ากดดันแบบขอให้แบงก์ชาติทำให้บาทอ่อนลงได้ไหมเพื่อจะกระตุ้นการส่งออกแต่จริงๆแล้วค่าเงินอ่อนหรือแข็งตรงนี้ค่ะมันไม่ใช่เป็นทางแก้ระยะยาวเพื่อแก้ให้การส่งออกเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันมาจากทางด้านปัญหาโครงสร้างนะคะเพราะว่าภาคการส่งออกของเราเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมเศรษฐกิจแบบเก่าที่เรียกว่า
อืม อาครับ
old economy sector นะคะตัวอย่างเช่นอะไรนึกสั้นๆเลยแต่ก่อนเราคือ hard disk drive เนี่ยเป็นตัวผลักดันมากนะคะแต่ว่าปัจจุบันมันเป็น
ครับ
solid state drive ซึ่งมันถ้าเกิดเราเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้เราก็จะตกขอบหรือรถยนต์ประเทศไทยโอ้เราเป็นแบบเราเรียกเราตัวเองว่า Detroit of Asia ใช่ไหมคะแต่นั่นคือเป็นรถยนต์สันดาปซึ่งมันไม่ใช่ปัจจุบันและอนาคตแล้วมันจะต้องเปลี่ยนไปที่รถยนต์ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประเทศไทยเราไม่สามารถจะปรับตัวตามเซมิคอนดักเตอร์ที่มันมีความซับซ้อนได้ทันเนี่ยเราก็จะไม่ทันเพื่อนบ้านที่มีศักยภาพอย่างเช่นเวียดนามหรืออย่างมาเลเซียนะคะซึ่งเขาก็จะแย่งการเป็นฐานการผลิตออกจากประเทศไทยไป
ครับ
โอเคทางด้าน supply อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มสินค้าที่เป็น new driver เนี่ยตัวอย่างเช่นพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยค่ะเรามีการนำเข้าวัตถุดิบแล้วก็ชิ้นส่วนค่อนข้างสูงพอเรานำเข้าค่อนข้างสูงเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า value added กับในเศรษฐกิจเราเองมันก็จะต่ำนะคะขอเร็วๆนิดนึงเนื่องจากเวลาใกล้หมดแล้ว1นาทีสุดท้ายมันก็คือด้านนี้ด้าน demand ด้านอุปสงค์อย่างที่กล่าวตอนต้นแล้วว่าหนี้ครัวเรือนประเทศไทยสูงเพราะฉะนั้นการจะหวังการบริโภคเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจก็อาจจะยากอยู่นะคะแล้วก็สังคมไทยแก่ก่อนรวย
ครับ โอ้
ปัจจุบันเราอยู่ที่ไม่ใช่ aging นะคะเราอยู่ที่ age society age society ก็คือประชากรมากกว่า 60% เอ้ยขอโทษค่ะมากกว่า 60 ปีเนี่ยเกิน 20%และเราก็กำลังจะเข้าสู่ super age society ก็คือมากกว่า 65% เกิน 20 65 ปีเกิน 20% เพราะฉะนั้น มันก็ ทำให้ เราจะหวังว่าเศรษฐกิจจะโตอย่างแต่ก่อนเนี่ยก็คงจะยากค่ะ
ครับผมโอ้โหวันนี้นะฮะได้ความรู้และมุมมองใหม่ๆมากมายเลยนะครับต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรมนัชยาอุรุยศด้วยนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้เชื่อว่าท่านผู้ฟังเนี่ยต้องได้มุมมองใหม่ๆในปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นอนนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ